ทุกคนครับมา นี่เราปั่นจักรยาน ซึ่งเราโชว์จักรยานหน่อยนะ จากมั่นรักโฮสเทลเขาจะมีจักรยานหลายแบบนะเสือมงเสือหมอบเสือภูเขา เลือกแบบนี้ นะฮะ จะปั่นเดี๋ยวจะปั่นเลียบ ทะเลนี้ไปเลยนะฮะเลียบหาดนี้เลยอะอ่าวมะนาวนี่แหละ จะไปดูค่างแว่นกันไหมสัตว์สัญลักษณ์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์น่ารักเขาบอกจริงๆต้องขึ้นเขาล้อมหมวกแต่เขาปิดไงเขาไม่เปิดหาวันนี้นะครับเขาเปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เปิดนะฮันเดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆๆๆๆนะตามนี้เลยปะ ว่า จะเจอค่างแว่นไหมถ้าไม่เจอเรากลับแล้วนะวันหลังค่อยมาใหม่นะจ๊ะ อ่าวมะนาว อืม จะมีแต่ฝรั่งอ่ะทุกคน อืม มีแต่ฝรั่งน่ารักน่ารักฝรั่งเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบแนว ที่นั่งเหมือนบางแสนใช่ไหม นะครับ เห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยรู้สึกจะ แสงมันจะจ้านะครับหวังว่าทุกคนก็คงเห็นเนาะ ไฮ เนี่ยฝรั่งเขาจะตากแดดให้ผิวแทนแทน มีแต่ฝรั่งนะจ๊ะ นะฮะ นี่ เขาบอกว่าค่างแว่นจะเป็นมิตรแต่ถ้าลิงตรงแถวช่องกระจกก็ต้องระวัง ต้องระวังนิดนึงมันจะแย่งของ อืม ฝรั่งทั้งนั้นเลยทุกคนมีคนไทยอยู่ตรงนี้นิดเดียว ว้ายตัวอะไรอ่ะแมงกะพรุน นี่เป็นเขตกองบินห้านะครับทุกคน โอ้ยมีคนตัวเล็กๆด้วย อ๋อนี่แมงกะพรุนเต็มเลย นี่ฮะ มันจะตัดไหมแสง แบตเตอรี่มันก็จะหมด มีฝรั่งทุกคน ตัวชมพูชมพู เล่นน้ำได้สบายเลยเนาะ นี่ครับทุกคนป่ะ จะทันดูค่างแว่นไหมอะ เพราะว่า เราแบตจะหมด ถ้ามันตัดไปก็เป็นที่รู้กันนะจ๊ะทุกคนนี่คือเขาล้อมหมวก ว้ายแมงกะพรุนเต็มเลยทุกคน มันไปเรื่อยๆเนาะ มีความเป็น ชายหาดที่สามารถว่ายน้ำได้แต่ถ้าอ่าวประจวบนี่จะลงเล่นน้ำยากนิดนึงเพราะว่าจะเป็นเขาเรียกว่าสร้างแบบคอนกรีตเป็นเขื่อน น้ำมันก็จะแบบเต็มตลอดนะค่อนข้างเต็มอยู่ จะไม่เหลือชายหาดให้คนเดินเล่น ไปดูค่างแว่นกัน ว้าเราไปได้ไหมอ่ะ เปียกนะสิ Hi Hello <laughs> ขอโทษปูลมด้วยนะถ้าเราจะต้องผ่านไป อุ้ย ไปได้ไหมอ่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้ายดูแมงกะพรุนดินี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นะครับ นี่กำลังถ่ายรูปกัน ไปดูแค่เอ่อค่างแว่นนะยัง เนี่ยตรงเนี้ยไปไปไหมเร็วตามมาเดี๋ยวนี้ ตามมาเลย ไปแล้วปั่นจักรยานดูสิทุกคน โอ้ย ปั่นจักรยานฝ่าคลื่น มหาสมุทร อืม อืมจะล้มไหมลุ้นกัน ทุกคน นี่ดูคลื่นสิ รถมาก ไปดูค่างแว่นกันนี่เขาล้อมหมวกโอ้ทรายไปไม่ไหวแล้วทุกคน หนัก นะฮะ อ่ะ อุ้ยหอย หอยอะไรก็ไม่รู้ทุกคนตัวใหญ่มาก อ่าวมะนาวจะทุกคนจ๋าเราปั่นอีกนิดนึงนะเพื่อพิสูจน์ว่าอ๋อนี่เป็นครัวฟ้าชมคลื่นไง ถ้าเรามาจากด้านหน้าใช่ไหม เราก็จะมาจากกองบินห้าทางเข้าไง โอเคเป็นที่พักด้วยเห็นไหม เรือนรับรอง แต่น่าจะต้องขึ้นทางนี้เพราะตรงนู้นน้ำทะเลมันจะลึกจะปั่นไม่ได้แน่นอน